คุณพิมพ์ชนก เลิศสิริค่ะ เป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนะคะ CB 150R ค่ะ
และผู้โชคดีนะคะ นายพระสินธิระวิชัยกุลนะคะ เป็นผู้โชคดีนะคะ ที่ได้รับ CL 300 ของเรานะคะ
รางวัลที่ 1 ก่อนนะคะเป็นท่านทำเนียบศรีคุณนะคะ จากจังหวัดร้อยเอ็ดสังกัดกลุ่มงานปกครองที่ทำการปกครองจังหวัดร้อยเอ็ดอาโกย ได้มาแล้วค่ะ คุณพิมพ์ชนก เลิศสิริค่ะ เป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนะคะ CB 150R ค่ะ ท่านพิชยาตุระซองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด1รางวัลค่ะ ได้มาแล้ว
และผู้โชคดีนะคะ นายพระสินธิระวิชัยกุลนะคะ เป็นผู้โชคดีนะคะ ที่ได้รับ CL 300 ของเรานะคะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสองท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งดีๆ ที่จะสมนาคุณให้กับลูกค้านะครับ เรามาซื้อรถ นอกจากจะได้รถไปใช้ในการ ดำรงชีวิตประจำวันในการประกอบอาชีพในการเดินทางแล้ว เราก็ยังได้แพ็กเกจดีๆจากทางบริษัท นะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าทางบริษัทก็ได้มีการจับรางวัล ถือว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ ก็ยินดีกับท่านผู้โชคดีทั้งสองท่านนะครับ เดี๋ยวยังไงทางบริษัทจะติดต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ